ครับสวัสดีครับผมมาพบกับพวกเรานะครับผมช่องพลายแบงค์ วันนี้แบงค์ดูหูกลาง หูกลางเห็นพี่บัวเงินมาดู ดีใจใหญ่แล้ววะนี่ดูครับ เฮ้ย สงบนิ่ง หูไม่ หู ดูหูไม่กระพือเลยครับ เฮ้ยพี่แบงค์พี่บัวเงินมาอุ้ย อุ้ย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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วดูดูดูยกหัวขึ้น เหมือนช้างป่าเลย เฮ้ย เฮ้ย ดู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  เออหูยกหัวขึ้นสูงเลยเฮ้ยดีใจใหญ่แล้วดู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  เห็นพี่บัวเงินมาครับดูครับดูครับดูครับ ดูนะครับ ดูครับ วิ่งหาเลยนะครับ หูกลางแล้ว ดีไม่ร้อง เฮ้ย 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 ดู ดูเป็นหนุ่มเหมือนแล้วยังทำตัวเป็นเด็กอยู่ได้เนาะแบงค์เอ้ย นู่นครับพี่บัวเงินมาครับ พี่บัวเงินก็ย้ายทีมกันนะครับ หาที่ปลูกไม่ได้ครับ จำเป็นครับจำเป็น จำเป็นต้องมาปลูกกับน้องครับ ดูแบงค์ โยกใหญ่เลย โยกใหญ่เลยพี่น้อง โยกอีกเอ้ย น้ำท่วมเมฆ เอาไปแล้วครับพี่น้องเอ้ย มันได้สิหัวมวนเนาะพี่น้องเอ้ย เอาแบงค์เห็นพี่มาแล้วดีใจดิแบงค์เอ้ยหูกลางเธอเลยเลยลูก เหยียบกกใหม่เพื่อนลูก นะครับพี่บัวเงิน พี่บัวเงินจองที่เลยนะครับ จองที่น้องแบงค์เลย เพราะว่าตัวนั้นจะใหญ่กว่านะครับ บัวเงินเล่นต้นไม้แรงครับ ขนาดนี้ไม่รู้จะอยู่ไหมเนี่ย ดูดูดู ดูแบงค์เราครับ โยกอย่างเดียวเลยครับ เห็นพี่มาไม่สนใจย่าเลยนะครับ ดูครับ <laughs> พายุช่วงนี้ก็เข้า วันที่สามแล้วนะครับพายุ พายุเข้า พายุอีหยังดอกหัวมันดอกพายุนี่ ดูครับ แทงมาเลยนะครับเอามาให้หน่อยนะ ดูครับ ดูพี่บัวเงินครับ ยกสับปะรดมาให้น้อง ยกสับปะรดมาให้น้องคนละครึ่งนะคนละครึ่ง คนละครึ่ง คนละครึ่งคนละครึ่ง <laughs> แบ่งคนละครึ่งจะเอากลับคืนครับ เออไปคนละครึ่งครับ <laughs> ครับแบ่งกันคนละครึ่ง น่ารักมากเลยครับคู่นี้ เออ แบ่งกันว่าขอบคุณครับ ครับ
ทำไมไม่เว้าลาวครับ
บอกไทยไปมากมากกับตกลาวคือเก่าพี่น้องเอ้ยนี่มาตกเขมรอีกช่วยอีก <laughs> บอกพิษบอกเถอะแล้วพี่น้องเอ้ย ฟังไหนครับฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ยิ้มวันละนิดชีวิตแจ่มใสครับพี่น้อง <laughs> ไม่ต้องซีเรียสครับไม่ต้องซีเรียส ช่องนี้ไม่เคยซีเรียสเลยนะครับช่องนี้อารมณ์ดีทุกคนนะครับอารมณ์ดีหมดเลยนะครับ เห็นหน้ากันทีไรไม่ได้นะครับ หัวกันเบิดเหมือนนะพี่น้องเอ้ยจักเป็นอีหยังโอ้ย <laughs> อารมณ์ดีครับอารมณ์ดี บัวเงินก็แผลหายแล้วนะครับผม แผลเขาก็หายหมดแล้ว บัวเงินแผลหายหมดแล้วบัวเงินบัวเงินอย่าเอาต้นไม้เขาลงนะลูกนี่ก็ต้นนี้ ต้นเก่านี้ มานี่เลย เดี๋ยวมันเสียเอาต้นนั้นลง เดี๋ยวจะเอาต้นน้อยลงไงมันหมองมันถูเห็นบ่นี่ เนี่ยต้นใหญ่เนี่ยต้นเก่านี่มันต้นพูนมันเดี๋ยวมันงัดลง เห็นแต่เขาสามสิบปลูกใหญ่นำ สามเกิดใหญ่โอ้หลายปีเลยนี่ ดูครับ บัวเงินมาได้ต้นไม้ใหญ่แล้วถูใหญ่เลยนะครับโอ้ อ่าแบงค์มีเพื่อนแล้วนะครับผมพี่มาหาแล้ว ดูครับ บัวเงิน โอ้ยคือเอาขาดมาเนี่ยมา เอาขาดมาเนี่ย ไปหาขาดบ่เห็นว่าขาดหายว่ะ ไปไกลบัวเงินดู น้อย บัวเงินเออใส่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 หัวใส่หัวใส่หัวโอ้ไผ่บาเทึกว่ะไผ่บาเทึกหน่อยนี่ฮะไผ่บาเทึกนี่ฮะเธอเอ้ย อะเตยหน่อย ดูตาครับ น้อย อะน้อยน้อย เออ น้อยหน่อยเอ้ย เอ๊ะครับว่ะ ขึ้นหอดบ่ ฮะหันดากไม่เหรอหันดากไม่เหรอ ขึ้นหอดบ่ โอเคเอ้ยขึ้นหอดโอ้ขึ้นหอดแห้ง แห้งบ่ แห้งบ่ ฮะจุบเบิ้งจุบเบิ้งจุบเบิ้ง จุบกัน จุบกัน จุบกันจุบจุบจุบ จุบกันเร็ว จุบกันจุบกัน จุบกัน แซ่บบ่โอ้แซ่บ เออใหญ่ โตเป็นบ่าวกันหมดแล้ว ควานก็แก่ลง <laughs> เฮ้ยลูกชายก็เป็นหนุ่มเมื่อเราบัดนี้ ควานช้างก็เริ่มแก่ลงเรื่อยเรื่อยทุกปีทุกปีแล้วพี่น้อง <laughs> เออ ดูแบงค์เราไม่สนใจเลยนะครับแบงค์เรา กินอย่างเดียวเลย ให้ดูแบงค์ก่อน แบงค์เอ้ย กินได้เฮ็ดตามไม่ม่อยทะลุมานี่ พี่บุเงินได้ดีแท้แท้มาเออเอาบางนัดมาให้น้ำอีกเนาะ อ๋อบางนัดมาให้น้ำคนละครึ่ง แบงค์เนี่ยหน้าเต็มแรงจังเนี่ย อย่าบอกนะว่าจะออกอีกน้ำมันนี่ เห็นไหม ดู มาต้องรูออกน้ำมันนะครับเนี่ย ไหนตรงไหนเนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงรูน้ำมันนะครับจะบวมอีกแล้ว นี่ครับ ที่น้ำมันจะออก โอ้ เล่นดินมากมั้งนี่มองนี่น้ำตาไหลเลยเนี่ย ดูน้ำมันจะอยู่ตรง ข้างหลังคิ้วตานะครับ อันนี้เริ่มจะแดดออกบ้างมานิดหน่อยนะครับ กินอย่างเดียวเลย ดูพี่บัวเงินถูใหญ่เลยครับ บัวเงินถูใหญ่เลย ต้องเอามากองกันอยู่นี่แล้วพี่น้องเอ้ย ยังดีนะครับมีที่ตรงนี้รองรับหน่อย ไม่งั้นนะแย่เลยพี่น้องเอ้ย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องพลายแบงค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอชมคลิปใหม่ๆจาก ทางของทางช่องของเรานะครับผม สวัสดีครับ